ฉีดวัคซีนกันนะครับพี่เชาก็ไปฉีดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สิบหก นั่นเองนะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะมาเพิ่มเติมให้ในวันหลังกันแล้วกันนะครับในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามนะครับก็จะเริ่มในเร็วๆนี้นะครับหลายทีมก็มีการตระเตรียมความพร้อมนะครับไปกันที่สระบุรียูไนเต็ดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับในปีนี้ฤดูกาลนี้ประกาศดังๆจะไปไทยลีกสองโดยโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมินะครับแน่นอนครับก็ต้องมีผู้สนับสนุนนะครับเพราะว่าฟุตบอลอาชีพใช้เงินนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับก็มีผู้สนับสนุนนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นสระบุรีกันครับ
ตอนที่พี่อ้อเล่นฟุตบอลเนี่ยเรา เล่นแบบไหนเล่นเพื่อสุขภาพเล่นกับกลุ่มกลุ่มเพื่อน
เล่นเพื่อสุขภาพ แลกเปลี่ยนกันแต่
มีทีมประจำไหม
แต่จริงจังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ครับ
มีมีทีมประจำไหม
คือจะเป็นกลุ่มในสระบุรีเนี่ยครับที่รวมกลุ่มกันนัดเตะกันแต่ส่วนมากผมจะออกแนวทางด้านส่งเสริมเยาวชนมากกว่าเป็นสปอนเซอร์ให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
ครับ
กลุ่มวัยรุ่นสระบุรีกลุ่มนี้เป็นเป็นมาอย่างไงครับพี่
เป็นการก่อตั้งก็คือมันมันรวมกันเองพอด้วยอายุวัยหนึ่งที่โตขึ้นมา
อืม
เอ่อสมัยพวกผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้รับแบบนี้เลยไม่มีโอกาสที่จะมีการมาเล่นกันหรือจับกลุ่มกัน พอทุกคนกลุ่มผมเนี่ยพอโตขึ้น ก็พอได้นั่งคุยกันบอกว่าอยากอยากทำอะไรเพื่อบ้านเกิด อยากสนับสนุนเด็กๆให้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลหรือเกมกีฬาหลายๆอย่างครับผมก็อยากช่วยน้องๆ
อืม อืม
พอเรามีโอกาสพอเรามีธุรกิจส่วนตัวอะไรเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมกลุ่มสระบุรีของเราทั้งหมดกี่คนพอที่จะประมาณได้ไหม
กลุ่มสระบุรีเยอะครับ อย่างต่ำก็มีสี่ห้าร้อยคน
โอ้โห
เยอะครับ
เป็นรุ่นไหมพี่เป็นเป็นรุ่นหมายว่าอายุประมาณนี้กลางสูงวัย
ก็น่าจะคุยกันได้ทุกกลุ่มเลยครับตอนเนี้ย
อืม
พวกผมเนี่ยดีอย่างหนึ่งทีพอโตขึ้นมาเนี่ย เอ่อพอจับกลุ่มกันได้รุ่นน้องมีปัญหากัน เนี่ยตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่ที่ชัดเจนแล้วเห็นเลยว่าปัญหาเรื่องยาเสพติด
อืม
ตอนนี้คือเหมือนพี่ดูแลน้องกลุ่มไหนมีปัญหากลุ่มไหนที่จะบอกเล่าอะไรตักเตือนน้องได้คือ ช่วยกันไปในทิศทางที่ดีที่สุดเลยครับตอนนี้
นี่คือรุ่นพี่จะดูแลรุ่นน้องประมาณนี้เลยนะเรื่องยาเสพติดนะครับ
ใช่ครับเป็นแบบนี้เลยครับ ใช่ฮะ
นะอ้าวทีนี้มาเรื่องเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลที่เป็นอาชีพนิดหนึ่งพี่อ้อมองถึงทีมสระบุรียูไนเต็ดในมุมมองของรุ่นพี่ยังไง
ผมอยากให้พัฒนาขึ้นไปถึงลีก ที่จะทำได้ที่สุดอะครับ เท่าที่ผมจะช่วยได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ประสานผู้ใหญ่หลายๆท่านให้ให้ช่วยเหลืออยู่ครับ
อืม อืม ธุรกิจของพี่อ้อนี่ก็อยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่อยู่หลังชุมชนเกษมราษฎร์ครับ
ทำอะไรครับพี่
เต็นท์รถครับผมเต็นท์รถยนต์
เต็นท์รถมือสองพวกนี้นะ
ใช่ครับ
นะครับก็นั่นก็เป็นธุรกิจของพี่อ้อนะครับส่วนหนึ่งก็จะพาพรรคพวกมาช่วยตรงนี้
ครับ
นะครับ คือปีที่ผ่านมาได้ไปเชียร์น้องๆบ้างไหม
ดูตลอดครับ
อืม
ก็ดูแล้วก็ก็จะเห็นช่อง โหว่บ้างเติมเต็มตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ปรึกษาทางผู้ใหญ่หลายท่านเงี้ยครับ
อืม ก็แสดงว่าความเข้มข้นคำว่ารักบ้านเกิดพี่อ้อเนี่ยมันเต็มที่เลยใช่ไหม
โอ้เยอะเยอะนะครับ
พอลงสนามปุ๊บนี่คำว่าสระบุรีเนี่ยมัน
เยอะแล้ว ภูมิใจครับ
เต็มเต็มในหัวอกเลย
ผมภูมิใจคำว่าสระบุรีภูมิใจคำว่าเกิดเป็นคนสระบุรีครับ ผมภูมิใจจริงๆครับ
สุดยอดเลย
แม้ว่าจะบ้านตัวเองจะไม่ได้อยู่ลีกสูงสุด
อืม
หรือดิวิชั่นที่สูง
อืม
แต่อย่างน้อย บ้านผมก็ส่งตัวแทนพี่น้องลงไปเล่นในสนามได้ครับ
เป็นฟุตบอลอาชีพละ
ครับ
นะฮะ
ภูมิใจครับขอทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อ่า
ยังไม่คาดหวัง
อ่า
เอาให้ที่สุดครับต้องสุดให้ได้
ครับ ครับ อ่าสุดท้ายครับจะให้พี่อ้อครับช่วยส่งกำลังแรงใจไปถึงนักฟุตบอลที่กำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นวันนี้ครับ
ครับ ขอให้น้องทุกคนทุ่มเท ทุ่มสุดความสามารถที่จะทำได้เพื่อบ้านเราเพื่อบ้านเกิดเราอยากให้น้องทุกคนภูมิใจที่เกิดเป็นคนสระบุรีครับ
อืม อืมเอาละครับนี่คือพี่อ้อนะครับหนึ่งผู้สนับสนุนที่อยากจะเห็นนักเตะสระบุรีนะครับโลดแล่นในฟุตบอลอาชีพนะครับขอบคุณพี่อ้อครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดันขึ้นมาได้ ปีนี้ก็ดึงเบิร์ดมาเล่นกองหน้า ให้เรามีประตูได้เยอะขึ้นนะครับ ครับผม อันนี้น้อยกัปตันทีมจากกระบี่ครับ มาช่วยเราก็มาเป็นโค้ชช่วยผมด้วยอยากเป็นโค้ชก็เลยมาตามผมมา
คุณผู้ชมครับนักเตะของสระบุรียูไนเต็ดนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นนักฟุตบอลที่มีฝีเท้านะครับสามคนเราเรียกมาเพื่อที่จะพูดคุยถึงความมั่นใจปี สองพันยี่สิบเอ็ด นิดหนึ่งครับทั้งสามท่านสวัสดีครับ ขออนุญาตรบกวนสัมภาษณ์ประมาณห้านาทีนะครับเริ่มต้นจาก เอกก่อน เอกปีที่ผ่านมาเล่นทีมอะไร
เอ่ออุดรธานี เอฟ ซี ครับ
เหรอเป็นคนอุดรเปล่า
ครับ แม่คนสระบุรีครับ
เหรอ
ครับผม
นี่บ้านพี่เชาเลยอุดรเนี่ยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ครับ อ่าที่ไหนครับที่สระบุรีที่
ที่ที่ที่อุดร <laughs> ดีเหรอเป็นไงบ้างในในฤดูกาลที่ผ่านมา
ดีครับดีมากครับเราเป็นเมือง ครับเมืองใหญ่ ก็ ได้อยู่ต่อทีสองนะครับว่ารอบตกชั้นใช่ครับ
เออ เล่นกี่ปี
อ่าไปเลกที่สองครับ
เล่นที่สอง
ครับผม
อุดรเนี่ยเหมือนจะไปไม่ไปนะตามตามเชียร์อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับอ่าตอนนี้ก็ได้ได้กลับมาเล่นสระบุรียูไนเต็ดในรอบ
คือน้าชูเป็นคนเลือกใช่ป่ะ
รอบ ใช่ครับนาชูด้วยครับแล้วก็
เรียกมานะ
แล้วก็ พี่เอกนะครับพี่เอกซ้ายดับวิญญาณก็เรียกมาด้วยครับเรียกมาให้มามาช่วยบ้านเกิดใน
อ่า
ในในทีสามของปีนี้ครับว่าว่ามีมีแบบหวังว่าจะ ไปรอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับในในปีนี้ครับ
อ่า สัมภาษณ์น้าชูไปเมื่อสักครู่ก็บอกว่ามั่นใจว่าไปทีสองเอกคิดว่าไง
ครับก็ ก็มั่นมั่นมั่นใจอยู่ครับว่าใน วันวันนี้ที่มาซ้อมวันแรกเห็น นักนักเตะที่ที่เรียกมาวันนี้ครับก็ ก็ถือว่าเป็นนักเตะมีประสบการณ์หลายหลายคนที่ที่ที่เข้ามาช่วยครับ
แค่สามคนนี่ก็เรียกว่าเกินร้อยแล้วนะ
ครับ
นะครับอ่านี่คือคุณเอกนะฮะมาที่มอน
ครับ
ครับครับ
มอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ยี่สิบสองปีนี้ครับเป็นคนปทุมครับคนปทุมแต่กำเนิดครับ
แล้วทำไมไม่ย้ายมาสระบุรีอ่ะ
ก็
ยังไม่ได้ย้าย
<laughs> ยังครับยังแต่มาเล่นที่นี่ครับ
อ่าประสบการณ์ปีที่ผ่านมา
ก็ มามาสระบุรีเลขสองครับก็ได้
ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับมาอยู่ที่นี่อยู่ได้ทำงานพี่ชูก็
เออ
รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกว่าเออเราเราได้โอกาสจากพี่ชูแล้วเขาก็มั่นใจในตัวผมระดับหนึ่ง
ตำแหน่งที่เราเล่น
ปีแล้วเล่นกลางครับ เล่นมันตรงกลางครับ แต่เหมือนว่าปีนี้พี่ชูจะจับมาเล่นริมเส้น ใช่ครับ
ด้วยความเร็วของเรานี่แหละ
<laughs> น่าจะ น่าจะเป็นแท็กติกของเขาไม่ก็อาจจะเป็นลูกเล่นใหม่ๆอะไรของเขา
อืม
ผมก็เชื่อฟังพี่ชูครับ
หลายคนก็บอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่โอ้โหรวมหัวกะทิเลยเป็นไงมั่งบ้านเรา
ก็อย่างสองพี่สองคนนี้ก็ ขึ้นชื่อขึ้นชื่ออยู่แล้วอย่างพี่เอกพี่สามารถก็ เป็นนักเตะที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนก็ว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสองคนแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ชูอีกครั้งครับ
อืมอ่ะคุยกับหัวหน้าทีมอ่ะพี่มาศครับเป็นไงครับปีนี้
ครับผม ครับ ก็ปีนี้ก็รู้สึกยินดีครับ ที่ลูกพี่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าแกห่างหายไปนานกลับบ้านเกิด แล้วคือแกเชื่อมั่นตัวเองว่าแกจะพาขึ้นทีสองให้ได้ พวกผมก็คอย support แกเต็มที่
อ่า
พวกผมก็ไม่มีอะไรมากคือว่าแกให้แผนการซ้อมมาผมก็ซ้อมกันเต็มที่
อ่า
แล้วก็
เมื่อกี้แกสัมภาษณ์นี่แกประกาศดังๆเลยได้ได้ยินใช่ไหม เราจะไปทีสอง
ผม <laughs> ไม่ไม่ได้ยินผมอยู่
ผมยังก็ประกาศไปนู่นนะ <laughs>
<laughs>
ชุดนี้รายชื่อที่แกประกาศมาทั้งหมดเนี่ย คือผมในนามที่เราดูเบื้องหลังหรือเป็นผู้สื่อข่าวเราก็มองว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดเอกบ้านคิดว่าไง
ผมก็ว่าเป็นชุดที่ดีถ้ารวมไอ้ถ้าฝึกซ้อมกันบ่อยๆมันก็คงจะเข้า เข้าระบบของแกที่ที่แกเคยตั้งเป้าไว้ว่าจะไปทีสอง คือน้องๆทุกคน น้องๆทุกคนเล่นได้ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นยู
ใช่
ยูยี่สิบเอ็ด ยูยี่สิบสามหรือว่าพวกประชาชนเนี้ย
อ่า เออ
คือช่วย support พี่ชูทุกครั้งครับ
เออ
คือพี่ชูให้อะไรมาน้องก็ทำตามทุกครั้งคือพวกพวกเราคือมีเป้าหมายเหมือนโค้ชคือขึ้นที่สองครับผม
เออ อ่ะสุดท้ายเลยจะบอกแฟนชาวสระบุรีไงครับมาด
ผมก็ขอบไอขอฝาก กำลังใจเชียร์สระบุรียูไนเต็ดด้วยนะครับผมเพราะปีนี้เราจะขึ้นทีสองให้ได้ครับผม
อ่าชัดเจนเลยนะฮะจากพี่มาศนะครับหัวหน้าทีมแล้วก็เอกแล้วก็หม่อนนะครับขอบคุณครับทั้งสามท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับ
นั่นก็เป็นผู้สนับสนุนและก็เป็นชาวจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไปถึงบรรดาผู้ที่มีใจบุญนะครับสำหรับบ้านเกิดด้วยนะครับในขณะเดียวกันครับสระบุรียูไนเต็ดก็ยังมีการฝึกสำหรับเยาวชนตั้งแต่รุ่น สิบสี่ ปีเลยนะครับคุณผู้ชมครับโดยอาจารย์ประดิษฐ์มีสันทัศน์นะครับเป็นเฮดใหญ่นะครับและก็ยังมีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก่อนหน้านั้นสังกัด เอส ซี จี เมืองทองนะครับเป็นโค้ชด้วยนะครับซึ่งเราก็มีบทสัมภาษณ์มาฝากครับ
คือในชุดของ Academy ของสระบุรียูไนเต็ดเนี่ยมีทั้งหมดสิบมีทั้งหมดสามรุ่นคือรุ่นสิบสี่ สิบหก สิบแปดครับแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีผมเป็น head เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในแต่ละรุ่นก็จะเป็นผู้ช่วยโดยรุ่นสิบสี่ก็จะมีผู้ช่วยหนึ่งคนซึ่งดูแลรุ่นสิบสี่ปี รุ่นสิบหกก็จะมีหนึ่งคนรุ่นสิบแปดก็จะมีหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นหลักการทำทีมก็คือ ตามเด็กครับ เป็นการ สอนตามเด็กจนจบ สิบแปดปีครับ
ทีนี้สนามฟุตบอลนี่คือยังไงครับพี่
ในโครงการของสระบุรียูไนเต็ดเนี่ยส่วนมากจะซ้อมที่โรงเรียนโคกกระท้อนอันนี้ก็เพิ่งจะมาใช้นะฮะตรงนี้ส่วนมากจะเป็น main ของสระบุรียูไนเต็ดทีสามมากกว่าครับ
ทีนี้พูดถึงทีสามหน่อยพี่เป็นไงมุมมองของพี่ที่สันทัด
จากมุมมองที่ผมได้เห็นอยู่แล้วก็ได้รู้ว่าโค้ชชูได้มาทำก็ถือว่าเราได้โค้ชที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ในการ ทำทีมผมว่าโค้ชชูก็เป็นหนึ่งในโค้ชที่ ในระดับทีสามเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ ถ้าในส่วนของผู้อำนวยการโครงการคือท่านท่านรองเอกนะฮะ ท่านเป็นคนที่มีจิต จิตใจที่ค่อนข้างที่จะรักฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจนะฮะผมเคยแซวแกว่า <laughs> แกน่าจะสร้างบ้านพักอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เพราะสายเลือดแก ไปไปหมดแล้วไปกับของฟุตบอลหมดแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆในสระบุรีสนใจที่อยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Academy ต้องต้องเป็นยังไงบ้างต้องเป็นมีคุณคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คือในในส่วนของเราเนี่ย Academy เราเนี่ยโดยเฉพาะในจังหวัดสระบุรีเนี่ยเรายินดีรับหมดนะฮะเพราะอย่างน้อยเป็นสายเลือดของสระบุรีนะครับขอให้มีทักษะของฟุตบอลเนี่ยไม่ไม่ต้องเต็มที่เราก็สามารถพัฒนาได้ครับ
สุดท้ายมีอะไรจะฝากไปถึงแฟนฟุตบอลของสระบุรียูไนเต็ดครับ
แฟนคลับของสระบุรียูไนเต็ด ก็ขอให้ติดตามสระบุรียูไนเต็ดในในปีนี้ย้อนกลับไปถึงในช่วงแรกๆที่ สระบุรียูไนเต็ดกำลังโด่งดังในช่วงนั้นนะครับผมคิดว่าปีนี้อาจจะเป็นไปได้ที่เหมือนในปีช่วงที่อยู่ในระดับ ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นทีหนึ่งหรือทีสองนะฮะผมคิดว่าเป็นไปได้ครับ
ซ้อมจันทร์ถึงเสาร์ครับ แล้วแต่โปรแกรมว่าถ้าเสาร์อาทิตย์จะมีลงทีมก็จะหยุดวันจันทร์ให้อย่างเงี้ยครับ
เด็กมาจากไหนบ้างอะพี่
ก็เด็กมาจากทั่วสารทิศในประเทศไทยเลยครับ ก็จะคือจะเรียกคัดเข้ามาว่าแต่ละคนว่าใครฝีเท้าที่เข้าตา แต่ผมอยากจะปั้นเด็กเพื่อ ต่อยอด ให้สู่ทีมทีสามสระบุรี เป็น ขึ้นไปได้ เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนเยาวชนได้ขึ้นไปเล่นกับทีมลีกต่อไปครับ
ของปีเนี่ยเด็กสิบแปดปีมีที่ไหนบ้างพี่
โปรแกรมครับที่คร่าวๆตอนนี้ก็มีแค่ยุทธลีกครับตอนนี้ครับที่เตรียมตัวที่จะแข่งฟุตบอลยุทธลีกรุ่นในรุ่นสิบแปดปีครับ
ทีนี้บรรยากาศการซ้อมสนามเป็นไงสนามใหม่
โอ้โหสนามใหม่ดีมากเลยครับจากแต่ก่อนมีแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวประธานเขาก็รักในฟุตบอลครับอยากเห็นอนาคตของ เด็กที่อยู่ที่นี่ครับแล้วก็ปลุกปั้นแกก็เคยเป็นคนอยู่ที่นี่มาก่อนอยู่แล้วก็เลยอยากปลุกปั้นเด็กเยาวชนให้เขาเรียกว่าห่างไกลยาเสพติดมาเล่นฟุตบอลเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเป็นอนาคตแล้วมีเป้าหมายฟุตบอลอาชีพต่อไปครับ
ในชุดนี้มีแววกี่คนที่จะขึ้นชุดใหญ่พี่เบิ้ม
ตอนนี้ดันขึ้นไปแล้วสามคนครับผมครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้เด็กรุ่นต่อๆไปได้มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายในอนาคตว่าเออมีรุ่นพี่ในรุ่นสิบแปดสามารถขึ้นไปซ้อมกับพวกรุ่นพี่ใน ที สาม ได้เราก็จะบอกในโค้ชใหญ่ทาง ที สาม ว่าสนใจเด็กคนนี้ไหม เขาก็จะมาดูในรุ่นสิบแปดปีซ้อมว่าคนไหนที่มีแววก็ขึ้นไปซ้อมดูถ้าคนไหนซ้อมแล้วเข้าตาเข้ากับระบบเข้ากับทีมได้ก็สามารถขึ้นไปเล่นกับ รุ่นพี่ได้เลยครับเพราะเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันผมว่าอายุมันมันไม่มันเป็นเพียงตัวเลขแล้วเด็กคนไหนที่สามารถเล่นกับฟุตบอลอาชีพได้ผมว่าต้องสนับสนุนเขาครับ
คือมันมีแบบอย่างของท่าเรือให้ดูแล้ว
ใช่ครับทั้งท่าเรือทั้งเมืองทองทั้งบุรีรัมย์ทั้งแบงคอกราชบุรี ตอนนี้เขามี academy ที่แข็งแรงขึ้นมีทีมที่ ดีขึ้นได้ไประดับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเขาก็สนับสนุนเด็กเยาวชนของ academy ของเขาอยู่แล้วครับ
ทีนี้มาไทยลีกสามที่เบิ้มมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้เล่นไหม
ก็ตอนนี้ก็จะ ดูห่างๆจาก ทีมอยู่ครับว่าแล้วแต่โค้ชครับว่าเขาจะทำไงกับต่อไปแต่ หลักๆแล้วผมก็ต้องดูเด็กของสิบแปดปีนี้ครับเพื่อปั้นขึ้นไปให้ ต่อยอดต่อไปครับ
โอเคครับพี่เบิ้มครับขอบคุณผู้บริหารของสระบุรียูไนเต็ดหน่อย
เอ่อผมก็ขอบคุณ พี่เอก รองเอกครับที่ สนับสนุนเด็กแล้วก็เห็นอนาคตของเด็กทุกๆคนครับที่อยู่ที่นี่ครับตั้งแต่รุ่นสิบสี่ สิบหก สิบแปดเลยครับให้เขาได้มีอนาคตได้ต่อยอดและมีเป้าหมายของฟุตบอลต่อไปครับผมก็ขอขอบคุณครับที่ สร้างสนามฟุตบอลให้เด็กเล่นสร้างที่อยู่ที่พักที่กินให้เด็กอยู่ครับ
พี่เบิ้มขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โค้ชเบิ้มนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นนักเตะของ ที สาม สระบุรียูไนเต็ดนะครับปีนี้ก็ขยับขึ้นไปเป็นเฮดโค้ชนะครับสำหรับ ยู สิบแปด ปีนะครับในเบรกหน้านะครับเราจะมาพูดคุยกับประธานที่ปรึกษานะครับและก็ประธานสโมสรรองประธานสโมสรสระบุรียูไนเต็ดนะครับแล้วก็สี่นักเตะเยาวชนที่ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ ที่จะสู้ศึกในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวินวิน
ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้า